ข่าวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสองข่าวนี้เราจะแยกนะฮะ
อะค่ะ
เราจะแยกประเด็นกันนะฮะเราจะเอาประเด็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าการที่กกตเนี่ยนะฮะนำคนต่างด้าวเท้าต่างแดนเนี่ยนะฮะมานับรวม
ค่ะ
ในการเลือกตั้งนั้น ทำไม่ได้นะฮะซึ่งตอนท้ายของศาลรัฐธรรมนูญทีมงานเอาเอาหน้าสองมาหน่อยนะฮะ
ค่ะ
หน้าสองมาหน่อยฮะ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลตั้งแต่วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดสิบหกวรรคหนึ่งและวรรคสามและไม่มีผลย้อนหลังไปถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่าอันนี้สำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามีคนชอบมั่วไง
ค่ะ
อ่า บอกว่าเอ๊ะนี่ คนที่ไปส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องคำว่าราษฎรคนต่างด้าวเท้าต่างแดนเนี่ย
ค่ะ
มีเจตนาต้องการที่จะให้การเลือกตั้งปีหกสองเป็นโมฆะเหรอ
อา
แล้วมันจะยุ่งกันใหญ่ไหมเนี่ยมันผ่านมาจะสี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนที่มั่วเนี่ยคนที่ชอบมั่วไม่ขอเอ่ยนามนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่อยากเป็นคดีกับใครแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ก็ กรุณาอย่ามั่วนะฮะอืม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเวลาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ คืออันไหนก็ตามนะฮะที่ ที่ที่มันที่มันจะย้อนหลังเนี่ยต้องย้อนหลังเป็นคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่ย้อนหลังเป็นโทษ
ค่ะ
ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า ราษฎรเนี่ยราษฎรคนต่างด้าวเท้าต่างแดนเนี่ยใช้ไม่ได้ก็เริ่มสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็คือตั้งแต่วันเนี้ยเป็นต้นไปค่ะ
ถูกต้องครับนะฮะฉะนั้น ราษฎรที่กกตอ้างบอกว่าเลือกตั้งปีหกสองก็ใช้แบบนี้
ค่ะ
จะไม่ย้อนกลับไปทำให้การเลือกตั้งปีหกสองเป็นโมฆะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นยุ่งตายเลยครับน้องมิวฮะ
ยุ่งค่ะใช่ค่ะยุ่งค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกต่ออีกยาวเลยทีนี้โอ้ยบ้านเมืองจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ด้วยอ่ะอันนี้เอามาให้ดูกันนะฮะเรามีข่าวจากกกตแล้วหรือยัง
อา อาค่ะ
กกตแถลงแล้วหรือยังฮะ
ยังยังยัง
ยังนะฮะ
ยังค่ะมีแต่ feedback จากข้างนอกค่ะของกกตยังไม่เห็นค่ะ
กกต กกตยัง ยังยังไม่ได้แถลงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องความพร้อมความแพ้อะไรเนี่ย
ใช่ว่าไทม์ไลน์จะเปลี่ยนไหม
อืม
จะมีการแบ่งเขตยังไง ยังไม่เห็นนะคะ
ฮะอ่ะ
ค่ะ